สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำที่เที่ยวของอำเภอบ้านโพธิ์นะครับ ก็สามารถเชิญรับชมได้เลยนะครับ แดนแห่งคูคลองสองฝั่งบางปะกง ดงกุ้งปลาไก่ไข่ ขนมไทยเผยแพร่ แห่งหลวงพ่อโสธรทางน้ำ อันนี้คือคำขวัญของอำเภอบ้านโพนะครับส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมนำมาแนะนำครับ ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแรกที่ผมนำมาแนะนำนะครับ ก็คือตลาดคลองสวน 100 ปีนะครับ หรือว่าตลาดสองแผ่นดินนะครับ ที่เรียกว่าสองแผ่นดินนะครับ ก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นรอยต่อของสองจังหวัดครับ คือจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งสามารถเดินข้ามสะพานไปถึงกันได้เลยนะครับ และตลาดแห่งนี้นะครับ เปิดทุกวันครับ เวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ แต่วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษเลยครับ เพราะตลาดนี้ของกินของขายแนวยุคสมัยก่อนเยอะมากเลยครับ เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นส่วนมากมีเชื้อสายจีนนะครับ เลยเผยแพร่ลูกหลานสืบต่ออาชีพค้าขายกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับและตลาดนี้นะครับเป็นตลาดที่ติดกับคลองเลยนะครับ ซึ่งได้บรรยากาศที่ธรรมชาติมากเลยนะครับ แล้วก็ตลาดคลองสวนนะครับ จะมีร้านขนมเปี๊ยะชื่อว่ารัตนพรนะครับมันเป็นร้านของเพื่อนแม่ผมนะครับ ซึ่งอาจารย์และเพื่อนๆสามารถมาท่องเที่ยวและลองสั่งซื้อกันได้นะครับผม สถานที่ต่อไปนะครับก็คือบ้านสวนเมลอนนะครับที่นี่นะครับเป็นสวนผสมคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับแม่ผมเป็นหุ้นส่วนอยู่นะครับ ผมเลยนำมาแนะนำให้เพื่อนๆและอาจารย์ได้รู้จักนะครับ และทางขวาก็คือแม่ผมเองนะครับ <laughs> ก็ตามชื่อเลยนะครับ บ้านสวนเมลอนก็คือปลูกเมลอนขายนะครับ แบบว่าออร์แกนิกไร้สารพิษเลยนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ เพราะว่ามีหน่วยงานอนามัยมาตรวจสอบแล้วนะครับ เลยเปิดร้านขายได้นะครับ และนอกจากปลูกเมลอนนะครับ เรายังแปรรูปเป็นเครื่องดื่มได้อีกด้วยนะครับ ก็คือการทำไวน์นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับทำเองทุกกระบวนการเลยครับ สดสะอาดสดชื่น และลื่นคอมากๆเลยนะครับ และก็สามารถมาท่องเที่ยวชมสวนถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ หรือจะมาศึกษาวิธีการปลูกเมลอนทางสวนก็ยินดีถ่ายทอดวิชาให้นะครับ ซึ่งไม่กี่เดือนก่อนก็มีนักศึกษามาดูงานนะครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำให้เพื่อนๆและอาจารย์ได้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
Give it to me like.